สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสมพร channel เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ได้เมนูอัน นำตกหมูมาฝากเนาะ นี่เลยจ้าเฮาก็หั่นหั่นหั่นหมูแล้วเฮาก็ไปลวก ลวกใส่น้ำลงจักหน่อยเนาะจ้าเนาะเพราะเวลาเฮาไปกินกับข้าวมันสิได้มีน้ำจ้ำเนาะ นี่เลยจ้า ลวกเสร็จแล้วเฮาก็มาเตรียมพร้อม ปรุงเครื่องเนาะ ให้มันเย็นๆจักหน่อยเนาะจั่งเฮาจั่งปรุงเนาะเดี๋ยวซั้นเฮาอั่น เอาผักใส่เดี๋ยวมันสิอั่น เปื่อยเนาะผักเฮาสิสุกเนาะจ้าเนาะ เฮาก็มาใส่ ผงชูรส อัน ลืมเด้อจ้ะลืมลืมกดกล้องตอนที่อั่น ปรุงเครื่อง <laughs> ขอประทานอภัยเด้อจ้ะ <laughs> เฮาก็ใส่อั่น ปรุงคือเฮาเฮ็ดกับข้าวปกตินี่แหละจ้ะใส่อั่นผงชูรสใส่อั่นรสดี ใส่บักนาวแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเนาะจ้ะเนาะพริกป่นน้ำปลาลงไปเนาะจ้ะ ปรุงได้ตามใจชอบเฮาเลย เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่อั่น หัวหอมแล้วก็ต้นหอมนำจ้ะ ก็คนให้มันเรียบร้อยให้เครื่องมันเข้ากันนี่ล่ะ คนไปเรื่อยๆเนาะให้ส่วนผสมมันเข้ากันแล้วเฮาจั่งซิมบัดนี้ ว่ามันได้รสชาติที่เฮาอยากกินบ่ต้องการบ่เนาะ บ่ต้องมีพิธีรีตองหยังหลายดอก เนี่ยมันบ่นัวเฮาก็ใส่เครื่องใหม่ ปรุงตามใจปากเฮาเลยเฮามักแบบใดเฮาก็เอาแบบนั้นล่ะจ้ะ ฉีดน้ำปลาลงไปจักหน่อยเนาะ ให้มันนัวๆ มันบ่เปรี้ยวเฮาก็ใส่น้ำบักนาวกวดลงไปอีกเนาะ ใส่พริกป่นลงไปอีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันก่อนเนาะ เลยจ้าไผมักแบบใดก็ปรุงเอาแบบนั้นแหละ ตามใจเจ้าของเลย กะละมังนี่นี่ร้อยสามสิบบาทพู้นเด้อจ้ะนี่หมูติดมันนี่ เฮ็ดเทื่อเดียว กินเทื่อเดียวเบิดร้อยสามสิบบาท เลยจ้าเสร็จแล้วเราก็ลองชิมอีกทีหนึ่ง คนหลายเนาะจ้ะเนาะก็เลยเฮ็ด หลายแหน่ เรียบร้อยแล้วจ้าเราก็ตักใส่ถ้วยเลยเสิร์ฟเลยจ้าเลยนี่เลย เมนูน้ำตกหมูของเราเนาะ นี่เลยจ้ามาเด้อจ้าเด้อแซ่บๆนำกัน